Beautiful.
Jane, standing over in a nightgown. She's got the phone cord
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแคมป์ของเรานะคะ เราเห็นดาวพฤหัสจากตรงนี้ด้วย เราไม่เคยรู้เลยในชีวิตนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังกิน meat pie อยู่นะคะ มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ของขึ้นชื่อของออสเตรเลีย <laughs> คือคนที่เขาคิดกิน meat pie หรือว่าเป็นพายเนื้อนะคะ ก็ วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปแคมปิ้งกันอีกแล้วนะคะ ทุก2 อาทิตย์ติดเลยเนาะก็วันนี้นะคะ เราจะไม่ลงใต้แต่เราจะขึ้นเหนือแทนค่ะ ก็วันนี้จะขับรถยาวหน่อยนะ ก็ประมาณ 5 ชั่วโมง เพราะว่าโคลินหยุดงานมาวันหนึ่ง แล้วก็คราวนี้เราอยากจะไปเที่ยว 2 คืนมากกว่า 1 คืนเนาะก็เลยว่าโอเคเราจะไปที่ไกลหน่อยก็คราวนี้ก็จะเป็นที่แคมป์ติดทะเลอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วไปติดทะเลเราชอบมากแล้วแบบไม่มีเวลาเดินไม่มีเวลาแบบเดินเล่นอะไรเลยแล้วคิดว่าเอ้ยคราวนี้ขออีกครั้งแล้วกันเนาะอร่อยมาก
We could be dancing in the stars, we could be floating all away. As long as I'm safely in your arms, and it don't really matter where we stay. 'Cause space makes me sad.
It's quite expensive, no? You want to?
Fit in the car.
It will.
Huh?
It will.
With the table? Okay.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Bunnings นะคะเราก็มาหยุดซื้อของเพิ่มเติม เราต้องการใช้โต๊ะที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ
What's that?
Do we have space in the car? Okay, let's go.
Full, like you can't see the back though.
Now I know why people buy caravans.
Yeah, I know, right?
No space. Next time when we have everything, we can pack better, more.
There you go. Yeah, true.
Pack it better. Mm.
Alright, next stop. มันยากมากที่จะแบบสลับภาษาไปมาแล้วบางทีคำบางคำในภาษาไทยเนี่ยเราจำไม่ได้ว่า มันใช้ว่าอะไรหรือว่าเราก็จะสับสนทางภาษาของเราเองนะคะ เราก็เลยว่าโอเค บางครั้งเราอาจจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะใส่ซับไว้นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แคมป์ของเราชื่อว่า Diamond Head Campground นะคะ ก็อยู่แถวแถวนิวคาสเซิลเลยนิวคาสเซิลไปอีกนิดนึง
Airport Macquarie.
อยู่ใกล้พอร์ตมัคควารีใช่แล้วพูดไปก็ไม่มีใครรู้จัก ฉันยังไม่รู้จักเลย ก็ไม่เคยไปก็เป็นครั้งแรกนั่นเองค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากซิดนีย์ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากก่อนมาเราก็ทำการบ้านเรื่องอากาศมานะคะ ว่าอากาศจะเป็นไงบ้างเนาะคือวันศุกร์เนี่ยก็คือวันนี้อากาศเคลียร์สวยงามพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ก็คือฝนตกอีกแล้วนะคะ นี่ก็คือทางไปแคมปิ้งของเรานะคะ เป็นทางดินที่แบบเป็นถนนที่ไม่ได้มีคอนกรีตเนาะ ประมาณ 5 โลก็จะถึงแคมปิ้งของเราแล้วนะคะ หลังจากที่เราดูมาว่าวันนี้จะเป็นแบบวันที่ฟ้าใสสวยงาม แต่พอมาถึงก็คือว่าครึ้มมาก พรุ่งนี้ฝนตกรัวๆแน่นอน ถ้าให้เดานะ
Yeah, so what can I do for you? Oh, so you have a booking, so you want to check
Yeah.
Yeah.
in?
Yes, please.
Yep, so it's just an extra $8 per night for the car.
Okay.
Alright. โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปที่หมายเลขเต็นท์ของเรานะคะ ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนาะคือดูบรรยากาศการแคมปิ้งของที่นี่ก็จะจริงจังมากเป็นรถแคมป์แบบจริงจังจริงจังเลยอะแบบ
Oh,
here, oh,
yeah.
there you go. อันนี้คือที่ของเรานะคะ ที่โล่งกว้างๆเนี่ย วันนี้นะคะก่อนเราก็จะเปลี่ยนรองเท้าเพราะเราจะไปชายหาดเนาะครั้งที่แล้วเรามาแล้วเราแบบไม่ได้เอารองเท้าแตะมาก็เดินรองเท้าผ้าใบกับชายหาดเนาะก็ไม่มันคราวนี้เราก็เลยเอารองเท้าแตะมานะคะ เราจะไปเดินเล่นชายหาดกันค่ะตอนนี้
Someone might really love you. It could happen even from outer space. There's nothing I can do. I don't think it will do. You might love someone that really, really close to you. There's nothing I can do. I don't think it will do. You might love someone.
Yeah. I was a bit worried there for a minute. I was like, okay, babe, I'll blow it up with my mouth.
ตอนนี้นะคะเรากำลังเป่าเป็นเบาะนอนของเรา แต่ว่ามันเป็นลมแล้วเราต้องใช้เครื่องเป่าเราซึ่งมันจะต้องต่อกับรถยนต์นะคะ แล้วก็เป่าเข้ามาในเต็นท์ของเราเนาะ
Only the blade and fold away.
Oh wow, this is good. This is good. It's a lot better than last time.
It's good, right?
I cry.
A lot better.
Yay, okay. นี่ก็ คือ
Toilet is just there.
เป็นแคมป์ที่อยู่ติดทะเลมากๆ แบบเปิดออกมานอกแคมป์ก็เจอเลย แต่เราไม่สามารถที่จะแบบแคมป์ตรงชายหาดได้นะคะ ยังไม่เห็นมีที่ไหนทำเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะอันตรายเนาะนี่ก็ไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ
To the beach in a while.
Wow, so pretty.
This is an amazing little beach we've just arrived at in Diamond Head, and we're very close to the beach camping. It's really nice. Great to get out in nature and get out of the house and out of Sydney.
Wow. Beautiful.
Oh wow, that's beautiful. All right. Nice.
Look at that. Look.
Beautiful. I like it.
Wow, this is beautiful. Love it. Yeah.
Very nice to get out of Sydney. God, they're surfing out here too. This is like a little private beach.
It's like no one's here.
Yeah, our own personal private beach.
Wow.
We got to go over that rock over there, look.
I know, right?
That looks pretty interesting.
Now Jane, standing over in a nightgown. She's got the phone cord twisted round her finger, she's a sight to see. See Jane, Why you staring out the window? Oh, with the red eyes, tell me his name has got you tangled up. Oh, oh. Mary Jane, she's a lover like a pipe bomb. She's got the pink sunglasses high.
How's it, Colin?
Delicious.
Delicious.
Yummy. The sauce is really good.
<laughs> Better than mine.
No,
No?
perfect.
<laughs> Still no. เราสองคนคือหิวมากๆ เพราะว่าวันนี้เรากินแต่แบบ เราไม่ได้กินข้าวเช้ากันนะ ตอนเช้าที่เราบอกเรากินมีทพายใช่ไหม แล้ววันเนี้ย ตอนเที่ยงก็ไม่ได้กินเว้ย กินแต่แบบกินแค่snack แล้วก็รอมากินทีเดียวตอนนี้เลย ก็คือไม่ได้กินแต่ของแบบไม่มีประโยชน์ตอนกลางวันนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแคมป์ของเรานะคะ อาหารมื้อแรกของเรานั่นเอง ก็วันนี้นะคะเราใช้จริงๆเรามักจะทำน้ำจิ้มหมูกระทะเองนะ แต่วันนี้เราขี้เกียจเราก็เลยซื้อน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งของพันท้ายนรสิงห์นะคะ ใช่ไหม ใช่ พันท้ายนรสิงห์มานะคะ ตัวนี้อร่อยใช้ได้เลย คือเราชอบสูตรนี้มากกว่าสูตรเต้าหู้ยีเนาะคอลินคอลินอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
คอลินก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะ ก็คือประหยัดเวลาไปได้เยอะ คือเมื่อวานเราไม่มีเวลานั่งทำเองไงมันก็แบบ เออ ซื้อเอาเหอะ This is the crab stuff. Look. This is the same one I had in Koh Phangan that I like sitting here, meditate, and then the crab just come and then make this little thing. And yeah, if you wait here, if you sit here and don't move,
They do? Yeah.
they're gonna keep making this stuff.
Like everywhere. Yeah. But it's funny that they have like a center.
What's that?
They have the center.
Yeah.
Whatever they're doing, they have like this center here.
They make these little balls.
Yeah, they make all the ball here. The balls. All of them.
Yeah. It's like crab shit.
Yeah. No, it's not. They make it. It's not.
They make it.
<laughs> How big of them that they have to shit like <laughs> this much? I want to sit somewhere. I don't know. Is the snake's gonna come?
No.
<laughs> Okay.
Not at this time.
Yeah, here?
Yeah, he was fine.
Sure? I have to check. จากที่เรามาอยู่นี่เนาะเราสังเกตว่าดาวที่เนี่ยสวยมากๆ เหมือนซีกโลกใต้ดาวมันจะไม่เหมือนกับบ้านเราอ่ะ เราไม่รู้เป็นเราคือเราไม่เก่งทางดาราศาสตร์หรืออะไรนะ คือรู้แค่ว่าดาวที่เนี่ยไม่เหมือนดาวที่ไทยเลย โอเค ทุกคนคะวันนี้เราก็จะมาบอกกันนะคะ รู้หรือเปล่าว่าที่นี่นะคะ สามารถเห็นดาว เห็นไหมคะ ดาวจูปิเตอร์นะคะ ภาษาไทยก็คือดาวพฤหัสนั่นเอง แล้วก็ Saturn ก็คือดาวเสาร์เฮ้ยเราเห็นดาวพฤหัสจากตรงนี้ด้วย เราไม่เคยรู้เลยในชีวิตนี้นะคะ นี่ก็เป็น Capricorn นะ ก็จะมีดาวอะไรอีกวะที่แบบหาก่อนนะไลราคือเราไม่รู้เราไม่ได้จำชื่อภาษาอังกฤษมันมาตอนเราเรียนเราก็เรียนเป็นภาษาไทยกันเนาะคือตรงนี้ดีมากเลยทุกคน เนี่ยขึ้นแล้วนะ ทางช้างเผือกเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาตัวขาตั้งกล้องกันนะ คราวนี้มาดูกันว่าการแคมป์ครั้งนี้เราจะได้ภาพ Milky Way ที่สวยหรือเปล่า คราวนี้ก็คือเราจะใช้กล้อง G7X นะคะ กล้อง compact ของเราถ่ายเนาะก็ถ่ายไฟ RAW ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการสวยงามมากๆ แต่แบบแต่สวยแต่ถ่ายได้คือใช้ได้เลยอะ่ะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะ ว่าจะมีไหมเนาะว่าจะเห็นไหมนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เราก็จะนอนกันแล้วเนาะ <laughs> หลังจากที่ไปถ่ายดาวมากันอย่างสนุกสนานนะคะเดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูนะคะโอเค ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ กับกล้อง G7X ของเรา แล้วก็ใช้กับตัว 70D ด้วยนั่นเองนะคะ คราวนี้ก็เรียนรู้การถ่ายดาวมาทำได้ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ <laughs> How are you feeling today? What do you think?
Oh, great. Refreshed.
Yeah?
Refreshed.
Yeah, it's good.
Yeah, it's so good to just get out, enjoy nature.
I feeling like Yeah, to come all the way here, it's boosts up all my energy, being positive again, and yeah, to be able to remember a good feeling is like,
Nice.
yeah.
Have the ocean in the background.
Yes, true.
What sound of the waves is just nice.
Yeah. We're gonna try new thing, right?
Oh yeah, airbed.
The new bed, our new bed. Okay, let's go.
Pillows and bed.
Let's go inside
Really good.
together. There you go. Wait, oh, this is fun. This is fun.
Yeah.
<laughs> ที่นอนนี้ดีมากอะ I really love it. เราแบบเป็นนักแคมป์มือใหม่นะ ยังมีอะไรต้องแบบใส่อุปกรณ์ยังมาไม่ครบ เดี๋ยวรอหมดโควิดก่อน เราจะเข้าไปนอนในถุงนอนกันนะคะ อันนี้ถุงนอนเราก็ถอยมาใหม่กันเนาะ ถุงนอนของเราก็คือของกาดมันตุนะคะ อยู่ได้แบบcomfort range ก็คือแบบ What is comfort range mean?
It means how comfortable you will be in each degree of temperature.
<laughs> โอเค ก็คืออยู่ได้ประมาณแบบอยู่ได้สบายๆที่2องศา หรือว่ามากกว่านั้นได้ถึง-3เรารู้สึกว่าตัวนี้ก็-3ก็พอแล้วสำหรับเรานะคะ ก็คืนนี้ก็ไม่น่าจะถึง2องศาหรอก
Comfortable.
Yeah, very good. Love it. โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย